เป็นยังไงเรามีความสุขมากใช่ไหม นัดผู้ชายคนหนึ่งไปเที่ยวทะเล ทั้งๆที่สามีตัวเองก็ไปด้วย
คุณคะ พูดกันดีๆก็ได้นี่คะ
ก็ถ้าพูดกันดีๆรู้เรื่องเรื่องมันก็จบไปแล้ว เพราะฉันเคยพูดไปแล้ว แล้วเป็นไง ชอบไอ้หนุ่มนั้นมากหรือยังไง ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ จนลืมคำว่าด็อกเตอร์ที่นำหน้าชื่อแกใช่ไหม
คุณพ่อคะ คำว่าด็อกเตอร์มันไม่ได้มีความหมายแล้วค่ะ ถ้าความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันไม่สูงเท่ากับระดับความรู้อะ
นี่แกย้อนฉันเหรอ
คุณคะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกประคบประหงมแกมาอย่างดี ส่งเสียเรียนจบถึงขนาดนี้ แม้กระทั่งผู้ชายที่จะมาแต่งงานด้วยกับแกฉันก็ยังต้องดูว่าให้ครอบครัวเขาดีเท่ากับเรา แล้วนี่ดูกันสิ แกพูดอะไรกับฉัน แกไม่น่ามาเป็นลูกฉันเลย
วีแค่คุยกับคุณเจนจบไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเลยนะคะ แต่วีกลับดูเป็นผู้หญิงที่เลวมาก และผู้ชายที่นอนกับผู้หญิงไม่เลือกและยังกล้าพาผู้หญิงเข้าไปอยู่ในบ้านของวิผู้ชายอย่างนั้นเรียกว่าอะไรคะ
นี่แกพูดอะไร
ที่ผ่านมา วิพยายามเก็บเรื่องสกปรกเอาไว้ พยายามทำตัวเป็นภรรยาที่ดีต่อหน้าคนในสังคมไม่รู้จักทุกข์ร้อน แต่ทางที่วิเจ็บแทบตายอ่ะ ก็เพราะคำว่าด็อกเตอร์ที่นำหน้าชื่อวิอยู่นี่ไงคะ
วิ นี่รุดพาผู้หญิงอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านเลยเหรอลูก
ตลอดเวลาที่ผ่านมา วิคิดเสมอค่ะว่ารุธคือสามีคนเดียวของวิ แต่สำหรับรุธอะวิเป็นแค่เมียหลวงแต่ไม่ใช่เมียคนเดียวค่ะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอ
รุธเขาคิดว่าเขาเป็นผู้ชายจะทำอะไรก็ได้ไม่เสียหายเหมือนผู้หญิง ทั้งๆที่ผู้หญิงกับผู้ชายมีสิทธิ์ของหัวใจเท่ากัน แต่ต่อจากเนี้ย วิจะนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก วิจะหย่ากับรุธค่ะ
อย่าไม่ได้
คุณคะ แต่รุดถึงกับพาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ในบ้านเดียวกันเลยนะคะ
ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็หย่าไม่ได้
คุณพ่อจะให้วิอดทนไปเพื่ออะไรคะ
ฉันมีเหตุผลของฉัน ถ้าแกไม่อยากจะให้ฉันตายไปต่อหน้าก็ ห้ามหย่ากับอนิรุทธเด็ดขาด
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะ ร้องไห้ ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้